นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนามาสามิ เริ่มต้นจะขอ ทบทวน เรื่อง อริยสัจ สี่ คำว่า ทุกข์ หรือทุกขะ มี สักสามความหมายแต่ที่ อธิบายวันนี้ขออุปมา ระหว่างเขตสงคราม กับสนามรบ ประเทศอัฟกานิสถานเป็นประเทศหนึ่งที่เป็น เขตสงครามหมดเลย แต่คงจะมีหลายหมู่บ้านหลายตำบลที่ไม่เคยมีการรบราฆ่าฟันกันเลย ยังทำมาหากินเหมือนเดิม เรียกว่าอยู่ในเขตสงครามแต่ไม่ใช่สนามรบ แต่ตราบใดที่อยู่ใน เขตสงครามความปลอดภัย <coughs> ความสุขความสบายทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่ยังไม่มีเรื่อง รับประกันไม่ได้ นะเพราะถ้าอยู่ในเขตสงครามที่ในไม่มีการ ฆ่ากันวันนี้อาจจะมีการฆ่ากันพรุ่งนี้ก็ได้เมื่อเรื่องนี้ก็ได้คือพร้อม ที่จะเป็นอันตรายอยู่ตลอดเวลาความปลอดภัยความสุขความสบาย ไม่มีเครื่องรับประกันไว้ใจไม่ได้ ฉะนั้น พระพุทธองค์ ก็ ตรัสไว้ว่า ชีวิตของเรา มีความสุขความสบายความราบรื่นได้ แต่เป็นความสุขความสบาย ของผู้ที่อยู่ในเขตสงคราม เขตสงครามที่ ยังไม่เป็นสนามรบหรือเคยเป็นสนามรบแต่ทุกวันนี้เงียบอยู่ และเป็นความสุขความสบายที่เราไว้ใจไม่ได้ คำว่า ทุกข์ หรือทุกขะ ปรากฏอยู่ใน ไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขัง อนัตตา และปรากฏอยู่ในอริยสัจสี่ ความหมาย ไม่ตรงกันทีเดียว ความหมาย ใน ไตรลักษณ์ คือเป็น ธรรมชาติ เป็นอาการตายตัวของธรรมชาติ พระพุทธองค์ตรัสไปว่าพระตถาคตบังเกิดขึ้นก็ตามไม่บังเกิดขึ้นก็ตามสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อนิจจังทุกขังอนัตตาพระพุทธองค์เป็นแค่ผู้ สองค้นพบ และเปิดเผย อนิจจังทุกขัง อนัตตา สัมพันธ์หนึ่งอาศัยกัน ผลไม้ลูกหนึ่ง มีทั้งสีมีทั้งกลิ่นมีทั้งน้ำหนักมีแต่รูปมีทั้งรูปทรง เป็นอาการต่างๆของผลไม้ลูกเดียว อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอาการของความจริงของธรรมชาติ ถ้าเราพิจารณาอนิจจัง ถูกต้อง มันต้องมาเจอเรื่องทุกขังอนัตตาไปด้วยเริ่มด้วยทุกขังก็จะต้องเจอเรื่องอนัตตา อนิจจังอนัตตาเจอเริ่มด้วยอนัตตาต้อง เจออนิจจังทุกขัง คำแปลและคำอธิบาย ความหมายของคำว่าทุกขัง ที่เจอบ่อยก็คือ ทนอยู่ไม่ได้ ในไตรลักษณ์นั้นหมายถึงว่า ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ทนอยู่ในสภาพใดสภาพหนึ่งได้อย่างต่อเนื่องได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีความเกิดขึ้น และมีความดับไปเป็นธรรมดาหมายถึงสังขาร ทั้งหลายทั้งปวง เป็นคนเกิดตามเหตุตามปัจจัย อยู่ได้เพราะมีเหตุมีปัจจัย พร้อมและสนับสนุน แต่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นั้นไม่สามารถจะรักษาตนไว้ในสภาพใดสภาพหนึ่งได้ นั้นถ้าเรามองในแง่ความไม่เที่ยง มันก็ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แต่มองความไม่แน่ในแง่ว่า ทน นิ่งไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทุกขัง ในอริยสัจสี่ โทษในไตรลักษณ์เดี๋ยวยังไม่ถึง ทุกขัง ใน อริยสัจสี่ ก็เกี่ยวข้อง กับมนุษย์โดยตรง เพราะมนุษย์ ขาดความรู้ความเข้าใจ ในธรรมชาติ และมีความรู้ผิดเข้าใจผิด ในธรรมชาติ เรียกว่ามีอวิชชา มนุษย์เรา จึงไม่เห็น ความเป็นอนิจจังทุกขัง อนัตตาของธรรมชาติ แต่ชอบ เห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง สิ่งที่ ว่าทุกข์ ว่าเป็นสุขสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตา พร้อมกับ อวิชชา หรือสืบ มาจากอวิชชาคือตัณหา ความ อยากได้ อยากมีอยากเป็น ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เมื่อจิตใจของมนุษย์ อยู่อย่างไม่รู้ไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิด ปฏิบัติต่อ โลก ต่อธรรมชาติ ด้วยตัณหา มนุษย์ย่อมเป็นทุกข์ ทุกข์ในความหมาย ของอริยสัจ ถ้ามนุษย์เรา ประพฤติปฏิบัติ ตามอริยมรรคมีองค์แปด เราสามารถ ทำลาย อวิชชา และตัณหา อวิชชาหาย ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรมันก็มีวิชา เกิดขึ้นทดแทน เหมือนกับว่าไม่มีความมืด ความมืดหายก็มีความสว่าง ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไร ตัณหา ไม่มี ก็ยังมีฉันทะ กรรม ไม่มี แต่มีกิริยา นั้นทุกข์ในอริยสัจ ไม่ใช่ของตายตัว ของธรรมชาติ เหมือนความเป็นทุกข์หรือทุกขะ ในไตรลักษณ์ อริยสัจข้อที่สาม คือนิโรธ คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทั้งที่ธรรมชาติยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนเดิม แต่จิตใจไม่มีทุกขะอยู่ภายใน เมื่อพระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นทุกข์ หรือว่ามีแต่ความทุกข์เกิดขึ้น มีแต่ความทุกข์ดับไป นี่มันแปลว่าอะไรมันเป็นอย่างไร หลายคนก็จะอ้างข้อนี้ในการกล่าวหาว่าพุทธศาสนา มองและโลกในแง่ร้าย อาตมาขอ แปลคำนี้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นและดับไปเป็นทุกข์ จริง แต่เราควรจะ ต่อหรือว่าขยายความว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งทั้งหมดทั้งสิ้น เว้นแต่ พระนิพพาน เป็นทุกข์ ในบทสวดมนต์ เราก็สวดกันใช่ไหมว่าสัพเพสังขาระอนิจจังสัพเพสังขาราทุกขัง สัพเพธัมมาอนัตตา สัพเพสังขาราทุกขัง สังขาร คือสิ่งที่มีความเกิดดับเป็นธรรมดา นิพพานไม่มีความเกิดดับเป็นธรรมดาไม่ใช่สังขาร เราจึงสามารถ แปลคำว่าทุกข์ว่า ไม่ใช่นิพพาน ความสุขทั้งหลาย เป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะความสุขทั้งหลาย ความสุขที่มีความเกิดขึ้นดับไปเป็นธรรมดาความสุขที่เป็นสังขาร ไม่ใช่นิพพานสุข เข้าใจอย่างนี้หวังว่า บางสิ่งบางอย่างจะชัดขึ้นเมื่อเราจิตใจเรา ไม่ค่อยมีกิเลสครอบงำ จิตใจเราสงบ แน่วแน่เป็นสมาธิมีปีติมีสุข ถ้าบอกแล้วแม้แต่ ความสุข ของผู้ที่ อยู่ในสมาธิ แน่วแน่ เป็นทุกข์ มัน นั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกขเวทนา ไม่ใช่ว่าเรากำลังหลอกตัวเองว่าเป็นสุขจริงๆแล้วเป็นทุกข์ มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ก็ยังเป็นความสุขที่ มีข้อบกพร่อง เพราะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงคือนิพพานสุข ไม่ได้ปฏิเสธว่า ไม่ใช่ความสุข มันเป็นความสุข จริงๆและเป็นความสุขที่ น่าปรารถนาเหมือนกัน เป็นความสุขที่ดี พระพุทธองค์ทรงเสริม ให้มนุษย์เราได้สัมผัสความสุข ที่เกิดจากสมาธิ แต่ในขณะเดียวกัน เราต้องเข้าใจว่ายังไม่ใช่ ความสุข ของนิพพาน เพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในเขตสงคราม ห่างไกลจากสนามรบแต่ ยังอยู่ในเขตสงคราม เพราะเสื่อมได้ การที่พระพุทธองค์ ทรงสอนว่า ทุกข์ในอริยสัจสี่นั้นเกิด จากตัณหา ขอให้เรา อย่าลืมวงเล็บ อวิชชา ทุกข์สมุทัย สมุทัยคือตัณหาใช่ไหมแต่ตัณหาตรงวงเล็บอวิชชาเพราะตัณหาคือความอยากที่ประกอบด้วยอวิชชาและความอยากที่เกิดเพราะมีอวิชชา ในบางแห่งพระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าในการพัฒนาจิตใจต้องการ ความสงบ และปัญญา บางแห่งก็เรียกว่าสมถวิปัสสนา แต่นี้ก็ขอเรียกความสงบและปัญญา ความสงบ เป็นตัวแก้ ตัณหาโดยตรง ปัญญา เป็นตัวแก้อวิชชา นั้นเราต้องการความสงบและปัญญา ความสงบ แก้ ตัณหา หรือว่า ถึงจะไม่ขจัดตัณหาทีเดียว ว่าจะ บั่นทอน ตัณหามาก เพราะตัณหา คือความรู้สึกว่าพร่อง ว่าเราขาดอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา ในการฝึกจิตให้สงบ ทำให้เรามี ที่พัก ทำให้เรามีวิหารธรรม ทำให้เรารู้สึกอิ่ม ทำให้เรารู้สึกพอ ทำให้เรารู้สึก มีความสุขภายในที่ไม่มีใคร แย่งชิงได้ เมื่อจิตใจมีคุณธรรม อย่างนี้คือความสุขความ สันโดษ ความผ่องใส ความเบิกบาน อยู่แล้ว ความดิ้นรนความวุ่นวายที่จะได้นั่นที่จะได้เนี่ยก็ลดไปเอง พอเรารู้สึกไม่รู้สึกว่าเราขาด ทำไมที่เราวิ่งไปหานั่นหานี้อยู่ตลอดเวลา เพราะเราต้องเชื่อ ว่าได้สิ่งแล้วนั้นเราจะดีขึ้น หรือว่า ต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้เพราะรู้สึกมันจะเสริม ส่วนที่ขาดไป แต่ถ้าลึกๆนี่เรารู้สึกว่าไม่ขาดอะไรสักอย่าง กำลังดีอยู่ เราจะไปเหน็ดเหนื่อยจะไปวุ่นวายไป แสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ทำไม สมาธิ จึงมี บทบาทสำคัญในการทำให้ จิตใจเรามีวุฒิภาวะ พอที่จะ เจริญปัญญาได้ มันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง และอาตมาก็ ปฏิเสธอยู่เสมอในเรื่องการที่ไปแยกเรื่องสมถวิปัสสนาหรือ การที่คนชอบใช้คำว่าแค่ กับสมถกรรมฐาน เป็นแค่สมถะเหมือนสมถะเป็นเรื่องเล็กน้อย สมถกรรมฐานมันเป็น มรดก ที่เราได้รับมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าแค่มันรู้สึกจะดูถูกไปนะ สมถะเราเจริญสมถกรรมฐานชีวิตเราเปลี่ยนไปหลายประการ การเลิกอบายมุข เรารักษาศีล ได้เพราะสมถะ เราจะไปเป็นเรื่องเล็กน้อยได้ที่ไหน ถ้าเราได้ความสงบ ภายในแล้วเริ่มจะเห็นแนวทาง ที่จะได้ความสงบ ไม่ต้องสงสัยเลยเราจะรู้เองว่า นี่คือความสุขที่สูงกว่า ความสุขที่เราเคยรู้จักมาก่อน ไม่ต้องไป เรียนอภิธรรมมารู้เลย เป็นปัจจตัง เป็นปัจจตังว่าโอ้เป็นความสุขที่มีค่ามาก แล้วเมื่อเราเห็นว่าความสุข บางประการ ที่เราเคยชอบ เคยหลงไหล ขัดกับความสุขนี้ เราต้องเลือกว่าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรงนี้ที่ คนเราถึงจะยังเป็นปุถุชนอยู่ยังมีกิเลสอยู่สามารถเลิก ในหลายสิ่งหลายอย่างได้เพราะ มีความสงบ เป็นเครื่องเปรียบเทียบ ถ้าเราไม่มีความสงบอยู่ในใจแล้วมันเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ไม่ถึง ขั้นที่เราจะกล้า เพราะเราก็จะกลัวเราจะอยู่กลางๆ คือสิ่งที่ดีๆมันก็ไม่มี แล้วสิ่งที่ไม่ดี จะไม่มีแล้วจะไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม คือ คนเราส่วนใหญ่เราก็มีปัญญาพอจะรู้ได้ว่าความสุขที่เกิดจากการ กระตุ้นประสาทนั้น มันไม่สู่จะดี มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ แต่ถ้าเราเป็นแรงความสุขอย่างเดียว คนทั่วไปก็จะ สรุปว่า ความสุข อย่างนี้ไม่ดีรู้อยู่แต่ดีกว่าไม่มีความสุขเลย มันจึงไม่ยอมเลิกอยู่ตรงจุดนี้ กลัวจะไม่มีอะไร กลัวจะเหงา กลัวว่าเว กลัวขาด ทั้งความสงบ จึงทำให้จิตใจเรามั่นคงหนักแน่น กล้า กล้าในสิ่งที่ควรกล้าแล้วกลับ ละอายเกรงกลัวไม่กล้าในสิ่งที่ไม่ควรกล้า อานิสงส์มาอยู่ตรงนี้